สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอินะครับ หุ้นนิเคอิของวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตุลาคมนะครับอ่าสิบนะครับวันอังคารนะครับสีชมพูสีชมพูนะครับวันนี้เนาะ หุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะจะมีให้ชมทุกๆวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะ วันละสองคลิปสองรอบนะครับนี่หุ้นนิเคอิเช้าหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าก็ ออกเวลาเก้าโมงครึ่งนะครับออกไปแล้วเมื่อกี้นี่ผลปรากฏว่าเข้าทั้งวินทั้ง ทั้งเจาะทั้งลูดนะครับเข้าหมดเลยนะแปดศูนย์ศูนย์แปดแล้วก็ห้าหกเจ็ดเด่นบนแตกนะครับสามตัวแตกนะก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยนะครับส่วนท่านที่โชคยังมาไม่ถึงก็ขอให้สู้สู้ต่อไปนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับอ่าวันนี้ก็มาชมกันต่อเลยนะวันนี้วันนี้รอบบ่ายนะครับรอบบ่ายนะ วันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหกเจ็ดแปดนะครับเน้นที่หกกับเจ็ดนะครับฟันธงที่เจ็ดนะครับเน้นที่ลูดนะลูดกับวิ่งนะครับ ส่วนเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสามอันนี้เป็นตัวเจาะนะครับเขาเรียกว่าตัวเจาะนะไม่ใช่ลูดนะอืมส่วนแปดก็คือตัวกันนะครับถ้าแปดมาก็แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามเหมือนกันนะครับส่วนชุดวินนะครับหกเจ็ดเก้า ศูนย์หนึ่งสองลองแปดนะครับตามนี้เลยนะครับ เอามาดูหน่อยมาดูใกล้ๆหน่อยว่าเป็นยังไง ดูนะครับตบยุงก่อนแป๊บหนึ่ง ไหม อืมโอเค อย่างน้อยมันก็ตกใจละ อืม อ่า อย่างน้อยก็ตกใจละอ่า ให้มันช็อกมันจะได้ไม่ไข่ เพราะว่าแมยุงตกใจแล้วมันจะไม่ตกไข่นะ มันจะอั้นไข่ไม่ไข่ไม่มาประมาณสักสองอาทิตย์ กว่าจะถึงสองอาทิตย์มันก็โดนเราตบอีกมันก็คงจะไม่รอดประมาณนี้ ก็คงไม่ได้ไข่หรอกชาตินี้มึง <laughs> เนี่ยเนี่ยมาอีกแล้วไม่ตกใจเหรออืม อ่าครับตามนี้นะครับอืมอย่าไปฟังนะครับเรื่องยุงนะ มาฟังเรื่องเลขดีกว่านะครับเจ็ดนะครับหกกับเจ็ดนะแปดคือตัวทางเลือกนะครับประมาณนี้นะครับนิเคอิบ่ายนะครับเน้นที่รูดนะเหมาะที่สุดนะอืมครับตามนี้เลยนะครับ อ่าครับ อืมจดไป นิเคอิบ่ายนะครับอืมก็ตามนี้นะครับขอขอบพระคุณนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้อ่าสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆๆครับรุ่นลมเพื่อความบันเทิงครับสวัสดีครับ